อย่างสวยอย่างงามเลยนะครับบ้านน้อยนี่สวนน้อยนะครับสวนกำลังกระทัดรัดเลยนะครับวันนี้ผมบอยสิทธิราชพามาดูนี่มีบ้านอยู่หนึ่งหลังมีร่องน้ำมีสวนมะม่วงมีมะม่วง200กว่าต้นเนี่ยนะครับเข้ามาชมก็โอ้โหเป็นกำลังใจกันแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของใจดีกันว่าเป็นยังไงบ้างฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยถ้าชอบนะครับอันนี้ผมไลฟ์สดพร้อมกันเลยทุกช่องทางนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ไปเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
แนะนำตัวซะหน่อยสิครับ
ชื่อชาญนะครับผม
สวัสดีครับคุณชาญครับ
ครับผม
คุณชาญอันนี้บ้านเขาเรียกว่าบ้านในสวน
อ่าใช่ครับมีบ้านอยู่ในสวนพร้อมเลยครับผม
มีน้ำล้อมรอบเลย
มีล้อมรอบเลยครับผมสองห้อง
อ่ะถามนิดนึงว่าจริงไหมฮะไร่หนึ่งเฉลี่ยก่อนนะ
ครับ
400,000 กว่าบาท
400,000กว่าบาทต่อไร่ครับผม
ต่อไร่400,000 กว่าบาทเป็นสวนมะม่วง
ครับ ครับส่วนมะม่วง
มีมะม่วงประมาณกี่ต้นครับ
มะม่วงประมาณ200กว่าต้นครับผมเกือบ4ไร่ครับผม
โอ้ 200 กว่าต้นนี่ก็ดูแลไม่หวัดไม่ไหวแล้ว
ครับ <laughs> ครับ
200 กว่าต้นเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับผม
สีทองน้ำดอกไม้ต้นไม้สีทอง
ครับ
โอ้รู้สึกว่าตอนนี้ออกช่อออกดอกกันเต็มไปหมด
ออกเยอะเลยครับช่วงนี้ครับผม
แล้วว่าแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับตำบลสนามชายสนามคลีครับผม
ตำบลสนามคี
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
นะครับ ตรงนี้น้ำเคยท่วมไหม
ไม่เคยท่วมครับ
ประวัติเคยท่วมไหมไม่เคยมี
มีก็มีดายออกได้ระบายออกได้ด้านหลังได้ครับผมปิ่มปิ่มแต่ไม่เคยท่วมแบบท่วมเยอะๆเลย
ปิ่มปิ่ม อ่ะ
ไม่มีครับ
ผมรู้ละอยู่ที่ตำบลสนามคีอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ใช่ครับผม
ห่างจากตัวจังหวัดไกลไหมครับ
ห่างจากตัวเมือง10กิโลครับผม
ก็ไม่
ตัวจังหวัดสุพรรณ10กิโลแล้วก็ห่างจากกรุงเทพ100 โลครับ
อุ้ย100 โลก็แป๊บเดียว
ครับผม
นะครับอยู่ในชุมชนเลย
อยู่ในชุมชนเลยครับมีร้านค้ามีบ้านคนอาศัยอยู่
อ่ะ ถามก่อนว่าตรงนี้พื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่เกือบ4ไร่ครับ3ไร่3งาน65ตารางวาครับผม
3 ไร่ 3 งาน
3งาน 65 ตารางวา
65ตารางวา
ใช่ครับ
จำง่ายๆขาดอีก35 ตารางวาครบ4 ไร่
ใช่ครับผม
เป็นโฉนดคุดแดง
โฉนดคุดแดงครับ
ผืนเดียวเลย
พื้นเดียวเลยพร้อมครับ
ถ้าซื้อไปนี่ได้เขาเรียกว่าบ้านพักแล้วกันเนาะหลังเล็กๆ
ได้ด้วยได้ให้ครบเลยครับผม
มีร่องน้ำกี่ร่องครับเนี่ยครับ
มีร่องน้ำสองครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนี่เดี๋ยวยังไม่เดินไปไกลขอให้ดูร่องน้ำก่อนโอ้มีปลาไหมครับ
ได้ครับ ครับ มีป่าธรรมชาติเลยครับผม
โอ้
ครับ
มะม่วง200 ต้นนี้ก็ถือว่าเก็บกันแบบจุกๆเลย
ใช่ครับ
ตรงนี้นะครับถามนิดนึงฮะ ออกไปข้างนอกเนี่ยไปไกลโรงพยาบาลไปไกลเขาเรียกว่าสถานที่ซื้ออาหารกินไหม
ก็ด้านหน้าปากซอยก็มีร้านค้ามีขายลูกชิ้นเครื่องดื่มพร้อมแล้วก็มีปั๊มน้ำมันบีทีอยู่ด้านหน้ามีเซเว่นมีซีเจ
แสดงว่าเดินทางไม่ไกล
ไม่ไกลครับ
มาซื้อแล้วมาอยู่ได้จริง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ
เขตอำเภอเมืองเลยสุพรรณครับผม
ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตมาดูทางนี้หน่อยหนึ่งก่อนที่จะเดินนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
น้ำนี่มาจากไหนครับเนี่ยฮะ
น้ำมาจากชลประทานด้านหน้าเลยครับผม
คลองชลประทาน
ใช่ครับดูดเข้าได้ครับ
โอ้ เอ๊ะแล้วอย่างนี้หน้าฝนนะฮะมันไม่ล้นลงมาเลยฮะ
มันมีระบายออกได้ไม่ล้นครับผม
แสดงว่าน้ำไม่ท่วม
ไม่ท่วมแน่นอนครับ
ยังไงก็ไม่ท่วม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอดูด้านนี้หน่อยนี่เขตเราตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเขตตรง ธงสีชมพู
ตรงธงชมพูเนี่ยนะ
ครับผม
หน้ากว้างสักกี่เมตรครับ
หน้ากว้างประมาณ30เมตรครับผม
30 เมตรโอ้ยก็เหลือเฟือ
ครับ ครับ
เอ๊ะอย่างนี้ซื้อไปอะฮะ
ครับ
มะม่วง200ต้นนี่สมมุติว่าคนซื้อจากกรุงเทพโอ้โหตอนนี้คนเข้ามาดูเยอะเลย300กว่าท่านแล้วที่อยู่ยงคงกระพันกันฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกันหาที่สวยๆหาที่ดีๆหาสวนเขาเรียกว่าสวนผลไม้ที่มาปลูกบ้านนะครับหลังนี้อาจจะเล็กไปก็มาปลูกบ้านหลังใหม่ได้นะครับ
ครับ
ตรงนี้ฮะโอ้หลายคนถามเข้ามาอยู่อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
อำเภอเมืองครับ ครับ
บอกไปแล้วรู้สึกว่ามะม่วงทุกต้นเนี่ย จะออกช่อหมดแล้ว
ออกช่อหมดแล้วครับผม
อันนี้เมื่อกี้แนะนำตัวไปยังนะ
แนะนำแล้วครับ
แนะนำไปแล้วใช่ไหมคุยไปคุยมาจะงงอันนี้คุณชาญใช่ไหมครับ
ชื่อคุณชาญครับ ครับ
โอ้ขอบคุณมากฝากข้อหัวใจสักคนละ 2-3 ดวงหน่อยละกัน
ครับ
แปลงนี้ผมขออนุญาตพูดตรงๆนะฮะข้อดีมี
ครับ
ข้อเสียก็มี
ครับ
ข้อดีเยอะ ข้อเสียก็พอมี
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันว่าเป็นไงบ้างนะครับคุณชาญเดี๋ยวพาไปดูในสวน
ได้ครับ ครับเชิญครับ
ผมมะพร้าวมีลูกด้วยนะครับ ใครชอบมะม่วงฝากพิมพ์มะม่วงหน่อยนะครับพิมพ์ว่าชอบมาหน่อยละกันนะครับเอ๊ะมีปลาไหมครับ
มีป่าตามธรรมชาติเลยครับผม
ปลากระดีตะเพียนอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับผมใช่ใช่
ปลาสร้อย หลากหลายปลานี่ตรงนี้เขาเอา
ครับ
อะไรนะมะขามใช่ไหมเป็นรั้วต้นไม้
ถามครับผม
รั้วมะขาม
ใช่ครับ
เดี๋ยวตามคุณชาญไปนะครับคุณชาญเดี๋ยวคนนี้จะพูดข้อเสียก่อนเดี๋ยวเราจอดหน้าบ้านไปตรงนู้นกันดีกว่าไปดูมุมนู้นแล้วเดี๋ยวเขาจะพูดข้อเสียแล้วพาไปดูในสวนกันนะครับ ไม่รู้ได้มะม่วงกลับบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แต่เห็นช่อนี่ครบทุกต้นเลยนี่ อันนี้อย่าเรียกว่าบ้านนะครับ ขออนุญาตเรียกว่าเป็นที่พักแล้วกันเนาะเพราะข้างในเป็นห้องโล่งๆทำสวนพักนะ
ครับ เวลาทำสวน ครับผม
เอ๊ะอย่างนี้ใครมาเก็บมะม่วงขาย
ก็ไม่มีคนรับซื้อถึงที่เลยครับผม
มาถึงที่เราเลยนะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวขอดูมุมนี้หน่อยนี่อันนี้ก็ที่เรานะ
อ่าใช่ครับอันนี้อีกหนึ่งร่องน้ำครับผม
เดี๋ยวคุณชาญหันหน้ายืนเฉยๆก็ได้ฮะเดี๋ยวผมมา
ครับ
ดูมุมนี้ให้นี่มีร่องน้ำด้วยเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
ข้อเสียข้อดีประปามีไหมฮะ
ประปามีประปาหมู่บ้านครับผม
ประปาหมู่บ้านโอ้ชอบมะม่วงพิมพ์กันมาเต็มเลยนะครับขอบคุณมากๆประปามีหมู่บ้าน
ครับ ประปาหมู่บ้าน
ไฟฟ้าผมไม่เห็นผ่านหน้าที่ไหม
ไฟฟ้าอีกประมาณ30เมตรจะถึง300เมตรใช่ครับแต่ทีนี้
300 300ประมาณ 300 เมตร
มาขอบ้านเลขที่ก็มาขอไฟฟ้าไม่ยากครับผม
เอาง่ายๆไฟฟ้าไม่ได้ผ่านแต่มีชุมชนอยู่แถวนี้มองเห็น
ครับอีกนิดหนึ่งครับผม
เดี๋ยวออกไปดูกันแสดงว่าไฟฟ้าไม่ผ่านหน้าที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถนนเป็น
ถนนเป็นลูกรังนิดหนึ่งแล้วก็อีกหน่อยก็ลาดยางใช่ครับผม
ลูกรัง ขึ้นลาดยาง ข้อเสียนี่จะมีอยู่2ข้อ
ครับ
ผมถามนิดนึงหมดหนี้3ไร่3งาน65ตารางวา
ครับ
ตกไร่ละ400,000กว่าบาท
แสนกว่าบาทครับ
หมดหนี้ยกแปลงนี่ขายเท่าไหร่ครับ
1,780,000 บาทครับผม
ท่านผู้ชมฟังมานิดนึงนะครับกันเจ้าของเปลี่ยนใจนะครับ1 จุดเท่าไหร่นะ
1,780,000 บาท
1.78 ล้าน
1.78ใช่ครับ
พร้อมค่าโอนไหมครับ
พร้อมค่าโอนครบเลยครับผม
พร้อมมะม่วงให้ทั้งหมด
ให้หมดเลยครับ
มัดจำนี่ใช้เงินเยอะไหม
ถ้ามัดจำก็50,000ครับ
50,000 50,000แล้วจะเอามะม่วงออกเลยไหมฮะ
ครับ อ่าได้เดี๋ยวแบ่งให้ <laughs> ครับ
ไม่ค้นทิ้งนะ
เออไม่คนครับผมครับ
โอเคครับ 1.78 ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยกันพิมพ์มานะครับบรรยากาศสวยๆ
ครับ ครับ
สังเกตต้นมะม่วงนะมีแต่ช่อทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ ครับผม
น้ำถามไปแล้วนะมาจากระบบชลประทานนะครับขอดูทางเข้าหน่อยสิครับ
ครับ ได้ครับ
ไปดูกันนะฮะอะไรไม่ดีเราก็ต้องคุยกันว่าไม่ดีนะครับใครรับได้ก็คือรับได้ นู่นเพื่อนบ้านเต็มเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
มันจะย้อนแสงนิดนึงนะเห็นไหมเห็นเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับนี่คุณชาญนิดนึงเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงข้างหน้าเป็นนานะครับนี่เป็นนานู่นออกไปเห็นไหมมีแต่บ้านคนทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
นะครับบางบ้านเขาลากสายไฟกันมาแต่หน้าที่เราเนี่ยกว้าง30 เมตรนะครับคร่าวๆนะ
ครับ
ลึกลงไปนี่ก็หลัก200กว่าเมตร
ครับ
ตรงไหนที่บอกขึ้นถนนนะครับ
ทางนี้ครับทางมอไซค์มาพอดี
นี่มอไซค์มาพอดีเลย
ครับ
ตรงออกไปเนี่ยประมาณสัก300 เมตรขึ้นลาดยางนะครับขึ้นลาดยางเห็นเสาไฟไหมฮะอยู่ตรงนั้นอีก300
ครับผม
เมตรเพราะฉะนั้นข้อเสียแปลงนี้คือเห็นละ2อย่าง1คือไฟฟ้าไม่ผ่าน
ครับ
2คือถนนเป็นอย่างนี้รับได้ไหมถ้ารับได้มาชม นี่ให้รถผ่านไปก่อนนะครับนี่คือข้างในเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับเดี๋ยวจะขอเบอร์คุณชาญให้อย่างละเอียดเลยไร่ละ 400,000 กว่าบาทแต่ขายเหมาหมดนี่ 1.78 ล้านอยู่อำเภอ เมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตำบลสนามคีห่างจากตัวจังหวัดก็20กว่ากิโลเนาะ20กว่ากิโลไปกรุงเทพก็ประมาณสัก100นิดๆข้างในนี่เบิร์นเราไม่ได้เปิดให้ดูเพราะไม่ได้เอากุญแจมา
ครับ
จะเป็นห้องโถง
ห้องโถงโล่งๆอยู่ครับผมใช่ครับ
หนึ่งห้อง จะมารีโนเวทเป็นบ้านก็ได้จะมาปลูกบ้านสวนก็ได้
ได้ ครับผม
เพื่อนบ้านนี่แถวนี้สักกี่หลังคาเรือนนะครับ
ก็ออกไปนี่ก็เป็น10นะครับเออ
เป็น10หลังคาเรือน
ใช่ครับ
ของซื้อของกินอย่างที่บอกออกไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว
ครับมีร้านค้าเล็กๆร้านโชห่วยย่อยๆครับแต่หน้าปากซอยก็มีพีทีมีเซเว่นมีปตท
มันอยู่ใกล้อะไรบ้างครับ
ครับหน้าปากซอยตรงนี้จะเป็นพีทีแล้วก็จะเป็นโรงเรียนเมืองสุพรรณใกล้ๆกัน
เอาง่ายๆเราพูดไม่ให้งงนะฮะใกล้โรงเรียนเมืองสุพรรณบุรี
ครับ ครับ
โรงเรียนเมืองสุพรรณบุรี
อ่าใช่ครับโรงเรียนเมืองสุพรรณบุรีครับ
พิมพ์ เป็นมัธยมใช่ไหมฮะ
เป็นมัธยมกับประถมครับผม
โอเคครับใครมาซื้อตรงนี้ก็จะได้มาชมอย่างนี้มาชมได้ทุกวันไหมครับ
ครับ มาได้ทุกวันนัดล่วงหน้าหนึ่งวันได้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวค่อยถามเบอร์เดี๋ยวไปดูมะม่วงก่อนโอ้โหนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับกำลังออกช่อเลยนะครับ
เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงท่านผู้ชมช่วยผมดูไปด้วยแล้วกันนะครับนี่ต้นนี้ก็มีช่อ
ครับ ครับ
โอ้โหปีหนึ่งนี่ก็น่าจะได้หลายหมื่นอยู่นะเอ๊ะถึงไหม
ครับ ก็แล้วแต่ช่วงราคาอ่าใช่ครับผม
เหยียบแสน อยู่ที่การใส่ใจ
อยู่ที่การดูแลแล้วก็ราคา
ใครอยากเป็นชาวสวนมาดูได้เลยนะครับมาปลูกบ้านมาอยู่กับคูน้ำร่องน้ำเอ๊ะผมถามนิดนึงว่าหน้าแล้งนะครับคุณชายครับน้ำแห้งไหม
ไม่แห้งนะครับแล้งคราวที่แล้วก็แล้งเยอะแต่ว่าน้ำก็ยังมีอยู่
เดี๋ ยวคุณชายมายืนใกล้ๆต้นมะม่วงหน่อยขอดูมะม่วง
ครับผม ครับ
น้ำจะไม่แห้ง
ครับ
ถ้าแห้งก็เติมได้
ดึงมาได้ดึง มีดึงมาจากชลประทานได้ครับผม ครับ
โอเคครับอันนี้ก็สบายใจได้ว่ามาซื้อแล้วปุ๊บมีคนแนะนำมีคนดูแลกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวจะขอเบอร์คุณชาญไว้หน่อยนะครับแต่ฝาก FC ทุกท่านเลยนะครับฝากพิมพ์เบอร์คุณชาญมาหน่อย836 คนละมาเป็นชาวสวนมะม่วงกันไปตรงนู้นดีกว่า
ครับ
ไปตรงหลังนู้นมีห้องน้ำด้วยนะครับมีห้องน้ำหนึ่งห้อง
มีด้วยครับ ครับ
นี่สังเกตดูมีช่อทุกต้น
ใช่ครับมีช่อทุกต้นแล้วช่วงนี้ครับ
นะครับ นี่ไม่ใช่หรอกผมจะหามุมที่สวยๆหลบแดดนี่คุณชาญต้นนี้ดีกว่านี่ต้นนี้แหละฮะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวจะขอเบอร์คุณชาญนะครับ
ครับ
ฝาก FC ทุกท่านนะครับช่วยพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเบอร์คุณชาญเบอร์อะไรช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับผมมาคนเดียวผมพิมพ์ไม่ได้906 คนแล้วโอ้โหขอบคุณมากๆฝากข้อหัวใจสักคนละ3ดวงใครข้อหัวใจมานี่ขอให้มีความสุขกับอนาคตการเป็นเจ้าของสวนผลไม้วันนี้เงินทองไม่พอไม่เป็นไรเรามีความสุขกับการดูสิ่งที่เรามองเห็นหรือชมในสิ่งที่เราชมก่อนเดี๋ยวสิ่งดีๆมันมาเองนะครับหัวใจสักคนละ
ครับ
2-3 ดวงนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์หน่อยละกันช่วยกันพิมพ์หน่อยทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมกันลืมแล้วกันคุณชาญเปลี่ยนใจนะครับพิมพ์มาคำว่า3ไร่3งาน
หกสิบ
80
65ตารางวา
3ไร่3งาน65ตารางวา
ครับผม
พิมพ์ว่าเกือบ4ไร่ก็ได้พิมพ์มาหน่อยเกือบ4ไร่เกือบ4ไร่ขายในราคาเท่าไหร่นะครับ
ครับ 1.78 ล้านครับผม
1.78 ล้านออกค่าโอนให้ด้วย
ครับผม
น้ำไม่เคยท่วมใช่ไหมฮะ
ไม่ท่วมแน่นอนครับผม
ยังไงก็ไม่ท่วม
ครับ
แล้วเป็นโฉนดชุดแดง
ชนตะคุดแดงครับ
พอมาดูกับคุณชานี่มาดูโฉนดได้เลย
มาดูได้เลยโฉนดพร้อมอยู่ที่
นัดมาชมมาดูโฉนดได้เลยแล้วพร้อมโอน
นี่แล้วครับผม
มาได้ทุกวัน
ได้ทุกวันเลยครับผม
เดี๋ยวจะถามเบอร์คุณชาแล้วกด FC ทุกท่านนะครับเตรียมพิมพ์ให้หน่อยผมหน่อยแล้วกันนะครับมะม่วงกี่ต้นนะขออีกเที่ยวหนึ่งฮะ
มะม่วงเกือบ200 ประมาณ 200ครับครับผม
ตีไว้ 200แล้วกัน ตีไว้200เดี๋ยวเราจะเดินไปดูมะม่วงกัน
ครับ ครับผม
คุณชาญเบอร์อะไรที่คนจะโทรมาครับ
ครับ0974542456ครับผม
อีกสักรอบนี่ครับผม
0974542456ครับผม
ใครว่างพิมพ์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผมยังจำไม่ได้เลยเดี๋ยวผมจะถามให้เรื่อยๆนะครับ0อะไรนะ0
ครับ
0 9 7 4 5 4
0974542456ครับผม
2456ใครพิมพ์มาก็ขอให้ร่ำรวยมีความสุขมากๆเลยนะครับใครชอบมะม่วงก็พิมพ์มาหน่อยละกัน
ครับ ครับ
อันนี้นี่โหช่อมันนี่กินไม่ได้เนาะ
กินไม่ได้ก็ต้องรอเป็นลูกก่อนครับผม
โอ้ขอบคุณมากทุกคนพิมพ์มาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด
เมืองสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีตำบลสนามคี
ครับผม ครับ
คุณชานี่เป็นคนสุพรรณเลย
อยู่พื้นที่ใกล้ๆนี้เองครับห่างไป
เพราะฉะนั้น
6 กิโล
ดูแลหลังการขายได้สบายๆ
ก็มีคนรับจ้างมีอะไรติดต่อให้จะสร้างบ้านก็มีคนรับจ้างให้ครับผม
จะจ้างบ้านจะถมดินอะไร
ช่วยติดต่อให้ได้
แนะนำให้ได้ทั้งหมดเลย
แนะนำได้ครับ
โอ้สวนเราเข้าไปสุดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับสุ
โอ้
ดตาเลยครับ
มะม่วงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ครับผมเออ
มะปรางหรือมะม่วง มะม่วงครับ
มะม่วงครับผม
เดี๋ยวขออ่านนิดนึงคุณชาญเขาพิมพ์เบอร์คุณชาญมาไม่รู้ถูกหรือเปล่าผมขอทวนนะ FC ช่วยกันพิมพ์มาเยอะเลยนะครับ 097 454 2456
ถูกต้องครับผม
ขอบคุณมากๆเลยใครพิมพ์กันมานี่ขอให้ร่ำรวยมีความสุขมากๆนะครับ
ถูกครับ ครับผม
วันนี้ก็มีมะม่วงฝาก FC บ้างไหมเนี่ย
<laughs> มีลูกยังเล็กอยู่มียังเล็กอยู่ครับ
<laughs> หรือมีแต่ช่อ มันยังเป็นช่ออยู่นี่มองไปทางไหนก็มีแต่ช่อทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ระหว่างที่เดินไปนี่เห็นไหมมีแต่ร่องน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
มาเป็นชาวสวนมาปลูกบ้านได้ข้อเสียมันมีอยู่2ข้อบางคนก็บอกข้อเสียบางคนก็ปกติคือง่ายๆอย่างที่บอกไปว่ามันอยู่ในชุมชนก็จริงแต่ต้องลากเสาไฟเข้ามาเนี่ยลากสายเข้ามาประมาณ300เมตรหรือใครจะใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้ซึ่งเราบอกให้ทุกท่านผู้ชมถ้ารับได้เข้ามาถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ ครับ
แล้วถนนเนี่ยเป็นหินคุกอยู่ประมาณ300เมตร
ใช่ครับ
ขึ้นลาดยาง
ครับ
ออกไปปากทางเขาเรียกว่าโรงเรียนเมืองสุพรรณบุรีประมาณสัก
โรงเรียนเมืองสุพรรณ 3 กิโล
3 กิโลจับพิกัดเลยโรงเรียนเมืองสุพรรณบุรี
ใช่ครับ ครับ
นะครับ มอะไรนะ
ม
มต้น
ต้นมต้นประถมกับมต้น
เป็นระดับมต้นนะครับโอ
ครับผม้
ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ข้อหัวใจสักคนละ 3-4 ดวงให้กันหน่อยละกันนะครับกดติดตามช่องนี้เพจนี้ไว้แล้วกันมีเขาเรียกว่าสื่อนี้ไว้แล้วกันมีที่ให้ดูสวยๆเยอะเลยโอ้โหคุณชานี่
ครับ
มันหนักคืออันเนี้ย มันดูแลยังไม่ดีที่สุด
ใช่ครับ
ถ้าดูแลดีนี่เต็มเปี่ยมเลยนะครับเพราะฉะนั้นออกลูกออกผลเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอาให้คนที่เขาพร้อมนะครับจะมาดูแลเป็นคนต่อไปแล้วกันนะครับมาดูแลมาจ้างคนต่างๆนะครับ
ใช่ ครับ
ตัดแต่งกิ่งก็มีคนรับจ้าง
มีครับแต่งกิ่งรากสารใส่ปุ๋ยรดน้ำมีติดต่อให้ได้
มีทุกอย่างเลย
ครับมีแนะนำให้ได้ครับผม
แล้วสร้างบ้านอย่างเงี้ยฮะถามตรงๆเลยว่ามาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
คนในเมืองกรุงเมืองหลวงอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ครับบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นนะครับมีท้องทุ่งนาไม่มีมลภาวะไม่มีปศุสัตว์เลี้ยงแถวนี้
ฟาร์มไม่มี
ไม่มีครับสบาย
เมื่อฟาร์มไม่มีแล้วแมลงวันล่ะครับ
ครับ ไม่มีนะครับ
เพราะฟาร์มเนี่ยส่วนใหญ่มีฟาร์มที่ไหนแมลงวันก็จะมี
ครับ
กลิ่นก็จะมี
ไม่มีแน่นอนตรงนี้ครับผม
ตรงนี้อย่างน้อยก็มีแค่แมลงวันทอง
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยฮะ อะไรนะมะม่วงอะไรนะพันธุ์อะไรนะ
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับผม
น้ำดอกไม้สีทองที่เขาต้องห่อใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องห่อครับผม
แล้วขึ้นห้าง
ใช่ครับที่ไว้ในห้างตามปั๊มนี่ใช่ครับผม
ขายตามปั๊ม แต่ที่คุณชาญบอกตอนแรกนี่เดี๋ยวมีคนมารับถึงที่เลย
เดี๋ยวมีคนมารับถึงที่ได้ครับผม
เขาเรียกพ่อค้าคนกลางเขาเรียกหยงอะไรกันไม่รู้
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนั้นสบายใจได้เดี๋ยวเราให้คำแนะนำทั้งหมดเลย
ครับ
โอเคครับโอ้ขอบคุณคุณสมชัยมากพิมพ์ให้ละเอียดเลยทั้งแอปสีดำสีฟ้าสีแดงนะครับว่าพิมพ์มาหมดเลยว่าเกือบ4
ครับ
ไร่เอาพูดภาษาชาวบ้านเลยคุดแดง3 ไร่3งาน
สามงาน65ตารางวา
65 ตารางวาโอ้โหนี่มันออกช่อทุกต้นเลย
ออกทุกต้นเลยครับช่วงนี้ ฝนดีครับ
อีกสักเดือน2 เดือนได้ไหม
<laughs> ใช่ประมาณเดือนกว่าๆจะได้ผลแล้วครับ
น่าจะได้กินนะฮะ
ครับ
ผมเดานะสัก4 ปีได้ไหม อายุมะม่วง
ประมาณประมาณครับผม
4 ปีเนี่ยนะโอ้โหต้นนี้คุณช้านี่ฮะ
ครับ ครับ
นี
ยังมี่ลูกอยู่
ใครชอบมะม่วงนี่เข้ามาชมได้เลยนะครับ
นี่ครับมีลูกใหญ่หน่อยอีกช่วงกว่า
โอ้ แต่ให้เก็บไว้กินคนเดียวทั้งหมดนี้คงไม่ไหวโอ้โหสวยงามมากนะครับ อันนี้เขากินดิบหรือกินสุกไง
ๆกินทุกครับผม
สุก
ใช่ครับ
ดิบเปรี้ยวหรือเปล่า
ดิบจะเปรี้ยวหน่อยหนึ่งครับ
<laughs> มันจะเปรี้ยวๆ
ครับผม
เนี่ยฮะ FC หรือท่านผู้ชมลองดูนะครับทุกต้นของคุณชาญเห็นไหม
ครับ
มันออกช่อ
ครับ
ออกช่อออกอะไรทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยครับผมถามนิดนึงถ้าคนชอบเนี่ยนะครับสนใจเดี๋ยวเดินไปสักหน่อยดีกว่าโอ้โหช่อเต็มมากเยอะมากเลยนะครับ200
ครับ
กว่าต้นนี่ดูไม่หวัดไม่ไหวเลย
ครับ
คนชอบอะฮะเอาต้นนี้ดีกว่าคุณชาญฮะข้างหน้าเนี่ยต้นนู้นข้างหลังเนี่ยนะโอ้โหช่อเต็มเลย
ครับ นี่ครับ
คนชอบเนี่ยนะฮะ จะซื้อเนี่ยใช้เงินจองประมาณกี่บาท
เงินจองประมาณ50,000ครับผม
50,000
ใช่ครับผม
จริงๆแปลงเนี้ยหลายคนคงเคยเห็นเมื่อประมาณสักกลางปีเนี่ย
ครับ ครับ
เราขายไปแล้ว
ครับ
ขายได้ด้วย
ใช่
แล้วทำไมต้องมาขายใหม่
หลุดจองเงินน่าจะไม่พร้อมครับผม
เอาง่ายๆคนซื้อเขามาซื้อไปแล้วเขาวางมัดจำแต่ติดปัญหาเงินทองนิดหน่อย
ครับคนซื้อ ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็เลยหลุดจอง
ใช่ครับ
เขาทำสัญญาไว้เลยต้องมาขายใหม่
ครับผม
อันนี้โอ้ความสุขอยู่ในมือเราขอบคุณมากๆครับผมเพราะฉะนั้น
ครับ
ขายได้ตั้งแต่แรกๆแล้ว
ครับ
ผมเคยมาคุณชาแล้วตั้งสมัยเมื่อประมาณสักค่อนๆกลางปีขึ้นมาสิงหากันยาอะไรช่วงนั้น
ครับใช่ครับ ครับ
ขายไปแล้วเขามาวางมัดจำเงินไม่พร้อม
ครับ
ต้องบอกก่อนนะฮะว่าแปลงอย่างนี้จะกู้ยาก แบงค์ไม่ค่อยปล่อยเพราะไม่มีสิ่งปลูกสร้าง
ครับ
นะครับไม่มีสิ่งปลูกสร้างเป็นสวนเปล่าๆเพราะฉะนั้นให้โทรมาคุยดูวาง 50,000 ให้เวลานานไหมครับ
1 เดือนครับผม
1 เดือน
ครับ
สมมุติว่ามาวางวันนี้มาเจอหน้ากันมาทำสัญญาให้ละเอียดนะครับ
ก็อีก1 เดือนภายใน
เอาโฉนดมากางกัน
ใช่ครับ
วาง 50,000 ปุ๊บเราไม่โกง
ครับ
แล้วอีก1 เดือนไม่เกิน
ภายในหนึ่งเดือนไม่เกินนี้ครับผม
ก็นัดไปโอนกัน
ใช่ครับ
ที่สำนักงานที่ดิน
ครับ
1.78 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ1,780,000 บาทครับผม
นี่โอ้โห
ครับ
โอเคครับผมนี่ใครมีความคิดเนาะจะมาเป็นชาวสวนจะมาทำไร่ทำสวนนี่เหมาะเลยนี่ร่องน้ำอยู่กับเรานะ
ครับ
ไม่รู้สึกตอนนี้จะเป็นลำไยหรืออะไรหรือเปล่า ลำไยน่าจะเป็นลำไยเนาะถ้าดูคุ้นๆนะครับไม่เป็นไรหลงอยู่ต้นนึงนะครับ หรือมันไกลพันธุ์ก็ไม่รู้นะครับมองไปทางไหนก็มีแต่มะม่วงออกช่อออกดอกทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างนี้นี่ผมมองเนาะมาปลูกบ้านสักหลังหนึ่งนะครับปลูกบ้านเสร็จปุ๊บมาเป็นชาวสวนเสาร์อาทิตย์มาดูนะครับจ้างคนดูแลก็ได้
ใช่ครับ เอาเรือมาพายได้เลย <laughs> ครับได้ครับผม
ได้ใช่ไหม คุณชาญนิดนึงเดี๋ยวผมขอแวะนิดนึง
เรือพายรดน้ำ
รอผมแป๊บ
ร่องน้ำใหญ่อยู่ครับ
รอผมแป๊บนึงนี่ไม่รู้ไปได้หรือเปล่านะขออนุญาตนิดนึงไปไม่ได้นะครับไม่เป็นไรร่องน้ำใหญ่แต่ติดกล้องนี่โอ้ เห็นน้ำอยู่กับเราตลอดเลยนะครับ
ครับ
น้ำไม่เหือดแห้งไปไหนขอบคุณมากโอ้โหทุกคนพิมพ์เบอร์คุณชาญมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมทวนนิดนึงใช่เปล่าก็ไม่รู้ 0974542456 ถูกต้องเนาะ
ถูกต้องครับผม
ทุกคนช่วยกันพิมพ์มาขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
เราคงเดินไปไม่สุดหรอกเพราะว่ามันไกลมากนะครับมาสร้างสวนสร้างฝันเอาลูกเอาหลานเอาแมวเอาหมามาเลี้ยงได้เลยนี่ฮะ
ครับอากาศสบายสบายไม่รบกวนใครด้วย
แล้วแถวนี้กลางคืนเปี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวนะครับออกไปนิดหนึ่งก็มีชุมชนมีบ้านคนแล้ว
อยากนัดให้เข้ามาชมแต่ผมบอกก่อนนะคุณชาญเนาะ
ครับ
ถ้ารับสองอย่างนี้ได้ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกรับในเรื่องของถนนเป็นหินคุก
ครับ ครับ
300 เมตร
ใช่ครับนิดหนึ่งครับ
ลงจากลาดยาง
ครับ
รับในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยมันจบตรงท่าลาดยางเนี่ยมันไม่ได้มาต่อนะครับเพราะฉะนั้นใครจะซื้อตรงนี้ เดินไฟฟ้าเอง
ครับ
หรือติดโซลาร์เซลล์
ครับ
ข้อจำกัดเรามีตรงนี้แต่ประปามี
ครับ
สัญญาณมือถือมี
มีครับเออ
เมื่อสายไฟไม่มาอินเทอร์เน็ตก็เลยสายอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้มาแต่สัญญาณมือถือเต็มพิกัดเพราะฉะนั้นถ้าใครรับได้ก็ลองมาดูเอานะครับ
ใช่ครับสัญญาณเต็ม ใช้งานได้ปกติครับอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือ
แล้วอย่างนี้คนมาอยู่อ่ะคุณชานะคนเจ็บป่วยนี่ไปที่ไหนอ่ะ
มีอนามัยแล้วก็มีโรงพยาบาล10 กิโลใกล้ๆแต่อนามัยนี้อยู่ใกล้ๆเลยครับไม่กี่กิโลครับผม
ออกไปก็ถึงเลย
ครับ
โรงพยาบาลที่ไหนฮะ
โรงพยาบาลชุมชนสนามคลีครับผม
อ๋ออนามัยสนามคีที่พูดง่ายๆ
ใช่ครับแล้วก็มี
แล้วถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆล่ะฮะ
โรงพยาบาลดอนเจดีย์โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเขตอำเภอเมืองก็ไม่ไกลครับ
เอาง่ายๆแนะนำว่า
ครับ
ไปที่อำเภอดอนเจดีย์ก็ได้แต่เขตเราเนี่ยอยู่กับอำเภอเมือง โอ้โหอำเภอเมืองสุพรรณนี่ผมมา
กลางครับใกล้ๆเมือง
ผมมาบ่อยฮะโรงพยาบาลเพียบเลย โอ้โหมันออกช่อทุกต้นเลย นี่ผมหันหลังไปเดี๋ยวจะเขาเรียกว่ามันจะย้อนแสงนะครับบ้านเราหันหน้าออกไปทางทิศตะวันที่เราแล้วกัน
ใช่ครับ
หันหน้าออกไปทางทิศตะวันตก เรา live สดเรารีวิวช่วงบ่ายมันก็เลยย้อนแสงนิดนึงขอหัวใจสักคนละ 3-4 ดวงหน่อยแล้วกันนะครับมาถึงตรงนี้แล้ว ยังไม่สุดอีกเหรอครับ ที่เราอะ
อีกไกล
เข้า โอ้โห นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมั้งครับ ยังไม่ถึงครึ่งทางแต่น้ำมาล้อมไม่หมดแล้วต้นมะม่วงล้อมไม่หมดแล้วนี่มองไปทางไหนดูอย่างที่ดูนะฮะ
ครับ
ดอกทั้งนั้นช่อทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวก็ออกผลเพราะฉะนั้นใครสนใจก็นัดมาชมกับคุณชาญได้ทุกวันนะครับแต่ขอให้ล่วงหน้าอย่างเดียวนะครับ ต่อรองอะไรก็มาคุยกันเอาเองแล้วกันนี่มาดูบรรยากาศกันสวยๆเลยโอ้โห ถ้าได้การดูแลดีๆนี่ผมว่าผลผลิตก็ระดับหนึ่งเลยนะครับ ปีหนึ่งนี่จริงไหมครับคุณชาญเห็นก็บอกว่ามะม่วงเนี่ยสามารถออกได้ถึง 2-3 รอบ
สองสามรอบได้แล้วบังคับออกได้ครับผม ช่วงต้นปีเนี่ยเป็นช่วงธรรมชาติออกตามธรรมชาติครับช่วงกลางหรือปลายเราก็ราดสารแต่งกิ่งให้ออกผลผลิตได้อีกครั้งหนึ่งครับผม
อ๋อ มันอยู่ที่เรา
ครับ อยู่ที่การดูแลครับผม
มันอยู่ที่การบังคับของเราแต่จริงไหมฮะที่เขาบอกว่าพอบังคับมากๆไปมันจะโทรม
ครับผม ไม่นะครับถ้าเราดูแลดีๆอะครับผม
อยู่ที่การใส่ใจเรา
ใช่ครับผม
นะครับ FC เพิ่งเข้ามาขออนุญาตตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่ตำบลสนามคีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรีครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองครับผม
นะครับ แปลงนี้ห่างจากโรงเรียนเมืองสุพรรณประมาณ3กิโลนะครับ3ไร่3งาน65 ตารางวา
65 ตารางวาครับ
ขายเหมาหมดนี่เท่าไหร่นะฮะ
1,780,000 ครับ
ถามเพื่อบางคนเข้ามาใหม่นะครับ 1,780,000ออกค่าโอนให้ทั้งหมดเป็นโฉนดคุดแดง
ครับ ครับผม
ไฟฟ้า300 เมตรถึงจะถึงมี
ครับ
ถนนขึ้นไปอีก300 เมตรถึงจะเป็นลาดยางผ่านหน้าที่เป็นถนนสาธารณะก็จริงแต่เป็นถนนหินคุก
ครับ
ผมตอบให้ข้อมูลหมดแล้วนะครับบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากแชร์เก็บไว้แล้วกันครับเอาไว้ดูวันหลังได้นะครับหรือแชร์ให้เพื่อนดูก็ได้ว่า
ครับ
เห็นแกกำลังจะหาที่สวนมะม่วงนี่ฉันมีมาฉันไปเจอมาไปดูไลฟ์สดนี่มาของบอยสิทธินักราชก็แชร์ให้กันดูแล้วกันนะครับแค่ดูก็สุขใจแล้ว
ครับ
ผมว่าเช้าๆนี้อากาศคงจะดี
ครับอากาศกำลังหนาวเลยครับช่วงนี้สุพรรณครับ
เอ๊ะอย่างนี้แล้วคนตัดหญ้ามีรับจ้างไหม
มีครับอันนี้ก็เพิ่งจะตัดไปครับมีคนแถวนี้รับจ้างพร้อมครับติดต่อให้ได้
แสดงว่าปลูกบ้านแนะนำได้
แนะนำได้ครับผม
ปลูกบ้านแนะนำได้ตัดกิ่งมะม่วงรับซื้อมะม่วงดูแลมะม่วงก็มี
ดูแล ได้ครับดูแลสวนได้ครับผม
ตัดหญ้าก็มี เพราะคุณชายคือคนที่เขาเรียกว่าคนในพื้นที่
ใกล้ๆครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือซื้อแล้วก็ยังมีคนในพื้นที่เป็นพี่เลี้ยง
ใช่ครับ
ไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ
ครับ
คุณชันเดี๋ยวเราส่งท่านผู้ชมตรงนี้ดีกว่าเพราะเดินไปเนี่ยอีกไกลมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับผม ครับ
มะม่วงเนี่ยมันเยอะมากนะครับ
ครับผม
โหลูกเต็มเลยอะฮะ ลูกเล็กลูกน้อยกันเต็มไปหมดเลยนะครับผมว่าเก็บได้เป็นตันอะหมดเนี่ยนะ200กว่าต้นนี่เป็นตัน
200กว่าต้นใช่ครับผม
พันเดียวเลยใช่ไหมที่มี
ทำน้ำดอกไม้สีทองเดียวเลยครับ
ล้วนๆเลยนะครับ
ครับ
อ่ะก่อนจากกันไปคุณชาญครับรบกวนขอเบอร์คุณชาญทิ้งทวนไว้สักรอบหนึ่งสิครับ
ครับก็เบอร์ 0974542456 นะครับผม
อ่ะใครสนใจยังไงก็นัดชมได้ตลอดเวลาเลยแล้วกันนะครับก่อนที่มันจะหมดแล้วอย่างนี้บางคนไม่มาคุณชาญโทรมาแล้วโอนจองเลยได้ไหม
ครับ ได้เลยครับผม
ถ้ามั่นใจเรา
แล้วตามมาดูอีกทีหนึ่งก็ได้เดี๋ยวพามาถึงที่เลยครับผม
แต่ถ้าดีที่สุดคือมาดูกับที่มาดูถึงที่เลย
ได้ครับ มาดูให้ถูกใจก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีได้ครับ
อันนั้นจะดีที่สุด
ใช่ครับ
อ่ะโอเคครับผมอันนี้ก็ขอบคุณคุณชาญมากก็ขอให้ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเจ้าของมาจับจองไปนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับบางคนเพิ่งเข้ามาถามนะครับ
ครับ ครับ
live สดตอนนี้พร้อมกันเลยนะทั้ง live สดทั้งทำคลิปทั้งแอปสีแดงแอปสีดำแอปสีฟ้ามันบางคนเข้ามาใหม่ก็เลยยังไม่รู้ก็เลยตอบให้ว่าอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ครับ
3 ไร่
สามงาน 65ตารางวาครับ
3 งาน
78 ล้าน
1.78 ล้านไม่ได้แบ่งขายเข้าธนาคารบอกไว้ว่าไม่ได้เลยนะบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เพราะว่า
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ธนาคารปล่อยยากถ้าไม่มีสิ่งปลูกสร้าง
ครับผม
นะครับอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณคุณชาญมากขอให้ขายได้ไวๆนะครับแล้วก็มีคนมา อยู่อย่างมีความสุขนะครับใครมาซื้อแล้วนะครับมะม่วงไม่มีใครกินหรือกินหรือเก็บแล้วใช้โทรหาผมได้เดี๋ยวผมมาช่วยนะครับมาช่วยเก็บไปกิน <laughs> อ่ะขอบคุณคุณชาญมากเลยครับวันนี้ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ